มันตืดอยู่
สวัสดีครับเลย
ไหน โอเค สวัสดีครับพี่น้องวิถีนายเสาเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีนายเสามื้อนี้ผมสิมาเบิงอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาเบิง ผมอยากรู้ว่า เนื้อของเขาสิเป็นสีหยัง มะละกอสีทองครับผมมะละกอสีทองเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิเฉือนให้เบิ่ง ว่าเนื้อข้างในเขาเป็นจังได เบ้ยพี่น้องเบิ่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 งพูนน่ะ สีสมยางงามเลยพี่น้อง น่ะสีสมยางงามเลย เบิ่งเด้อ ผมอยากรู้รสชาติที่กันว่ามันหวานบ่ อันนี้เดี๋ยวผมสิเอาเม็ด นี่มาเบิ่ง หวานคักพี่น้องหวานหวานยังคักเลยเนี่ย เนี่ยอย่าง กรอบหวานครับพี่น้อง ทั้งกรอบทั้งหวาน อันนี้ยังบ่สุกเต็มที่แล้วพี่น้องเนอะโอ้หวานฉ่ำอีหลีครับ เวลาเราเกิดลงไปไหลลงคอลงมาเนี่ย หวานฉ่ำเลยพี่น้องนี่ขนาดบ่ทันสุกเลยพี่น้อง เนอะ อันนี้ยังบ่ทันสุกมันกำลังหำหามหามเฮิมเฮิมนะพี่น้อง เนี่ย มันบ่ทันสุกเต็มที่แล้วพี่น้องเด้อ แต่ว่าหวานหวานหวานฉ่ำอีหลี เอาไป อันนี้ได้เลยพี่น้อง ผมว่าส่วนนี้มันสิขม กรอบยังครับ กรอบหวานหวานหวานฉ่ำหวานลงคอเลย บ่จืดครับรสชาติบ่จืด เอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้เลยนี่แต่ว่านี่บ่มีลูก บ่มีเม็ดเลยพี่น้อง เม็ดบ่มีจักลูกดูนะ บ่มีเม็ดจักเม็ดเลย ลูกนี่บ่ได้เอาไปเฮ็ดพันธุ์เลย สุดยอดครับเอา ได้แล้ว หวานยังครับพี่น้อง จังซี่เด้อ ถ้ามัก นะมะละกอสีทองครับพี่น้องครับพี่น้องครับ มีอีกต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งอยู่ ผมได้ เมล็ดพันธุ์ไปแล้วครับ ผมเอาไปปลูกไว้อยู่บ้าน เดี๋ยว ถ้ามันติดขึ้นมา เดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้เบิ่งได้อพี่น้องเด้อ หวานยังคักครับนี่หวานยังคักได้นี่นี่ขนาดเฮิมๆได้นี่ หวานฉ่ำเย็นจ้อยๆเลยพี่น้อง ถ้ามักกะกดติดตามกดแชร์กดไลค์เนี่ยเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม